ครับจัดมา 4 ผลงานเพลงด้วยกัน นะครับ โอ้โหไม่ต้องใช้ไฟช่วยนะครับขาวจริงครับไม่ใช่แป้งนะไม่ใช่แป้งนะขาวจริงขาวจริงนะครับนี่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะฮะ เดี๋ยวท่านนะโควิดหมดเมื่อไหร่แล้วเราจัดแข่งขันบาสโลบเราจะรู้ว่า 12 ทีมนะครับถ้ามาอยู่ที่นี่จะอลังการขนาดไหนนะครับนี่แค่ทีม sample ตัวอย่าง 3 แถวเลยเหรอ กี่คนนะเนี่ย น้องยังตามมาจาก แล้ว โอ้โห เขารวมกันได้ยังไงเนี่ยอลังการจริงๆ กับผลงานเพลงแรกครับผลงานเพลงนี้ผลงานของต่ายอรไทยครับให้ชื่อเพลงว่า เบิ่งนครพนมจากแม่บ้านของตำบลกระดังงาสมุทรสงครามครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกันหน่อยครับ
เชิญที่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจะคือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเศร้าลงลอยล่องริมฝั่งโขงยามแลง ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้ คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำหากแม้นใครไปพบสาวงามคำคำใจก็งามมุกดาหารยอดพระทู ถ้าอุเทนหรือจะเป็นงาแก่ สวยจริงแม่สาวเจ้าเรนู หน้าหวานสาวดอนตาลก็น่าดู สวยเด่นงามรู้สาวท่า พนมสวยเด่นงามรู้ผู้สาวท่า พนม ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกลบ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม ดอกแด้พี่ชายเอ๋ยท่านแม่นพี่ อยากได้ละเอาไว้ถ้ากล่อมซองกระจังแม่นตา มาวอนเหยียบสอนเสื้อขนามเดผมเจ้าเพกลางเอ๋ย ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกลบ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม ดอกแด้พี่ชายเอ๋ยท่านแม่นพี่ อยากได้ละเอาไว้ถ้ากล่อมซองกระจังแม่นตา มาวอนเหยียบสอนเสื้อขนามเดผมเจ้าเพกลางเอ๋ย กลางเอ๋ยเจ้าคนของเพกลางเอ๋ย
18 ชีวิต ฟ้อนได้อ่อนช้อยมาก อ่อนไม่อ่อนนะคนอายุ 81นะหน้าเหมือนอายุ 18 เลยแหละ อ่อนจริง ๆ เลย <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อไปนะครับผลงานของเพนนภามุกดามาศครับ เพลงนี้ชื่อว่า